ข่าวด่วนทุกคน
สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสจะพาพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับไปส่องความสำเร็จของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับซึ่งตอนนี้บ้านของพ่อกานต์ชัยครับทุกคนก็เกือบจะ 100% เต็มแล้วนะครับ FC แฟนคลับตามกันอย่างต่อเนื่องครับทุกคนสำหรับความเคลื่อนไหวของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับซึ่งล่าสุดครับทุกคนพ่อเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตรูปบ้านนะครับในปัจจุบันตอนนี้ช่างเนี่ยกำลังเร่งมือเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะว่าพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ได้ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 นั่นเองครับทุกคนเป็นบ้านหลังที่แบบว่าน่ารักมากๆครับทุกคนเป็นทรงมินิมอลนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสร้างใจกลางทุ่งเลยก็ว่าได้ครับทุกคนแล้วก็บรรยากาศเนี่ยโอ้โหทุกคนสวยงามมากๆแล้วก็ทุ่งนาเขียวขจีมากๆครับชื่นชอบมากๆหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฮวงจุ้ยดีสุดๆครับทุกคนสำหรับบ้านของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับพ่อได้มีการอัปเดตภาพล่าสุดกับทุกคนพร้อมเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าความพยายามและความฝันที่กำลังจะเป็นจริงนั่นเองครับทุกคนก่อนอื่นครับทุกคนอุ้มอิ่มเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ด้วยแล้วกันครับกับทุกๆความสำเร็จของพ่อนะครับเรียกได้ว่าพวกเราเนี่ยก็ติดตามพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์มาตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าวงการมาเลยครับทุกคนเราจะเห็นพ่อพญาคนนี้แหละคอยดูแลนะครับทุกคนอบรมสั่งสอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรถ่ายคลิปวิดีโอครับให้กับแฟนๆเนี่ยได้รับชมกันผ่านช่องพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ลำเพลิน Official ซึ่งตอนนี้ครับทุกคนมีผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า 320,000 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นั่นเองครับทุกคนพ่อเองครับทุกคนได้มีการเคาะวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนที่จะขึ้นบ้านใหม่นะครับในวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ครับทุกคนที่บ้านนาโพใต้ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับแน่นอนครับทุกคนทำไมอุ้มอิ่มข่าวกระแสถึงทราบก่อนใครเพราะว่าพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยทักมาหาอุ้มอิ่มข่าวกระแสก่อนเลยนะครับบอกว่าอุ้มอิ่มถ้าว่างเนี่ยมาขึ้นบ้านใหม่พ่อนะในวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับซึ่งพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ก็เผยได้ว่ามีหมอลำซิ่งเป็นมหรสพด้วยในวันขึ้นบ้านใหม่และอุ้มอิ่มข่าวกระแสเชื่อเหลือเกินว่าวันนั้นครับทุกคนสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยจะไปกันอย่างล้นหลามแน่นอนครับทุกคนสำหรับวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ครับเพราะว่าพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยก็เป็นที่รักของลูกๆสมาชิกในวงทั้ง2วงเลยทีเดียวครับทุกคนก็ถือว่านะครับยินดีด้วยจริงๆนะครับและแน่นอนครับรู้ไหมครับทุกคนว่าใครจะมาเป็นหมอลำในวันนั้นนั่นก็คือคุณเด่นชัยวงสามารถนะครับศิลปินหมอลำซิ่งชื่อดังจากค่ายท็อปไลน์นั่นเองครับซึ่งคุณเด่นชัยครับทุกคนได้โพสต์ข้อความเนี่ยบอกว่าวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ในช่วงกลางวันนะครับขอบคุณพ่อเจ้าภาพธนดลเครือโสมหรือพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับจัดหนักจัดเต็มแท้นอนะครับที่บ้านนาโพใต้ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับทุกคนโอ้โหนี่ได้ว่าขนทัพมาศิลปินชาย3คนเลยทีเดียวครับแล้วก็ศิลปินหญิง1คนและวันนั้นครับทุกคนวันที่4เนี่ยอิมเชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็น่าจะเดินทางครับไปแสดงความยินดีกับพ่อกานต์ชัยอย่างแน่นอนนั่นเองครับทุกคนโอ้โหวันนี้นะครับเราได้เห็นบ้านของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์แล้วรู้สึกว่า เรารู้สึกมีแต่ความยินดีแล้วก็มีแต่ความภูมิใจทั้งนั้นเลยที่เราได้เห็นคนรอบข้างของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมีแต่คนที่ประสบความสำเร็จมากๆและอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่รักพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์มากๆครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นทุกๆคลิปนะครับว่าเวลาที่เจอพ่อกานต์ชัยอุ๋งอิ๋งจะวิ่งไปกอดเสมอครับพ่อกานต์ชัยก็เป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นมากๆครับทุกคนเนาะก็ถือว่าอุ้มอิมเองครับอยู่ใกล้พ่อทีไรก็รู้สึกเย็นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีแต่พลังบวกจริงๆครับทุกคนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงรักพ่อกานต์ชัยขนาดนี้ครับทุกคนแล้วก็เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยพ่อกานต์ชัยไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปดูแลวงสองแล้วจะได้มีการมาไลฟ์สดให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือเปล่านะครับเขาได้มีการตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนและที่สำคัญเลยคือพ่อกานต์ชัยก็เผยว่าไม่ว่าจะไปอยู่วงไหนก็สามารถบริหารได้แล้วก็สามารถไลฟ์สดให้กับลูกสาวได้เหมือนเดิมนั่นเองครับทุกคนและแน่นอนในฤดูกาลหน้านะครับเราอาจจะได้เห็นพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยได้มีการขึ้นลำนะทุกคนขึ้นลำบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เป็นได้นะเพราะว่าบอสโจก็เผยว่าถ้าพี่ใหญ่อยากจะลำเนี่ยนะพ่อโจบอกว่าจัดให้เลยครับทุกคนสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าวันนี้ครับเราเห็นความสำเร็จของพ่อแล้วก็มีแต่ความยินดีจริงๆนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้นะครับเชื่อว่าโอ้โหอยู่แล้วรวยอยู่แล้วมีความสุขแน่นอนครับทุกคนสร้างในพื้นที่ที่ดีมากๆแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับทุกคนเหมาะมากๆเลยกับการทำบ้านทรงนี้อุ้มอิมชื่นชอบมากๆคือ feel เหมือนคาเฟ่ครับทุกคนพ่อแบบทำสวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ด้วยที่มีการเชิญอุ้มอิมข่าวกระแสครับทุกคนไปร่วมงานนะครับในวันขึ้นบ้านใหม่ของพ่อด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหวันนั้นก็จะมีศิลปินเยอะแยะมากมายครับทุกคนที่จะไปมอบความสุขนะครับให้กับคนที่ไปร่วมงานในวันนั้นด้วยนี้อุ้มอิมข่าวกระแสก็เอารูปมาฝากเลยมีทั้งคุณเด่นชัยแล้วก็มีศิลปินหมอลำซิ่ง มีศิลปินหมอลำฝ่ายชายมาอีก2คนนะครับก็ถือว่าจัดใหญ่มากๆเลยครับทุกคนสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับวันนี้เห็นบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็โทรหาพ่อกานต์ชัยนะว่าจะมาบ้านหลาบอนะครับแล้วเห็นบอกว่าเขาจะมีการเปิดนะครับทุกคนเปิดเป็นหมอลำหมุนอุ้ยปุ้ยด้วยใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงครับยินดีด้วยจริงๆครับทุกคนคนรอบข้างอุ๋งอิ๋งครับอีกหนึ่งคนก็คือน้องเบียร์วิภานันท์ที่โอ้โหน้องเบียร์ครับทุกคนสร้างบ้านได้เป็นหลังหลังจากไปไลฟ์สดกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแค่2 EP นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งก็คือแบบโอ้โหโอนมาลัยน้ำใจให้กับน้องแล้วก็มีการซื้ออิฐบล็อกนะครับทุกคนลาดปูนเทปูนให้ ทุกคนครับมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะใครที่อยู่ใกล้น้องอย่างที่น้องเบียร์พูดเอาไว้ว่าถ้าไม่หวังนะครับจะสมหวังต้องบอกแบบนี้เลยครับทุกคนวันนี้ก็ดีใจด้วยกับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์กับน้ำพักน้ำแรงของพ่อนะทุกคนที่พ่อได้มีการสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาและที่สำคัญตอนนี้คือช่างแบบเร่งมือสุดๆเลยครับทุกคนเนาะเพราะว่าน่าจะให้ทันวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ที่ถึงนี้กับวันขึ้นบ้านใหม่ของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นั่นเองครับวันนี้รวบรวมภาพมาให้ทุกคนนะครับท่านผู้ชม FC แฟนคลับทุกคนได้ชมแบบจุกๆเลยนะวันนี้นะทุกคนเห็นไหมครับบ้านน่าอยู่มากๆแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะมากๆกับการทำบ้านนะแล้วคาดว่าก็น่าจะทำรั้วครับทุกคนเพราะว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในพื้นที่เหมือนเป็นบ้านสวน นะครับทุกคนเห็นไหมครับก็จะมีน้ำล้อมรอบ นะครับพื้นที่ก็คือน่าอยู่มากๆเลยและเชื่อว่าอุ๋งอิงต้องชอบแน่ๆเลยกับบ้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะทุกคนคนใกล้ตัวน้องคือแบบนะประสบความสำเร็จหมดเลยนะครับยินดีด้วยจริงๆนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ที่ได้มีการอัปเดตครับให้กับแฟนๆเนี่ยได้รับชมกันนะครับทุกคนตั้งแต่ตั้งเสาเอกเสาโทเลยจนถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนก็โอ้โหเร็วมากๆเลยนะ น่าจะใช้เวลาประมาณไม่รู้ว่าถึงปีหรือเปล่าอาจจะไม่ถึงปีนะครับพ่อแม่ครับนี่เลยครับก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วแล้วก็เหลือแบบว่าฉาบทาสีตกแต่งภายในก็คาดว่าช่างเนี่ยก็น่าจะทำให้เสร็จในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาครับทุกคนแสดงความยินดีกับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ด้วยแล้วกันครับกับความสำเร็จครั้งนี้ครับทุกคนอิ่มข่าวกระแสก็แสดงความยินดีกับพ่ออีกหนึ่งครั้งก็แล้วกันครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยครับทุกคนแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับ